สวัสดีครับ ผม phakdeediy วันนี้ผมจะมาทำฐานรองทีวี เพื่อให้ทีวีของเรานั้นมีคุณสมบัติหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา อุปกรณ์ในการทำฐานรองทีวีจะประกอบไปด้วยไม้สองแผ่น แผ่นแรกจะเป็นแผ่นบน แผ่นที่สองจะเป็นแผ่นพื้น และจานหมุนเหล็กขนาด สิบ นิ้ว เราไปดูวิธีการทำงานของผมได้เลยครับ
เริ่มแรกเลยเราจะนำไม้แผ่นพื้นมาวางหงายหน้าขึ้น แล้วนำแผ่นจานหมุนเหล็กมาวางกึ่งกลาง วัดซ้ายขวา บนล่าง แล้วทำการมาร์คเพื่อที่จะเจาะรู สี่รู เมื่อเจาะรูเรียบร้อยแล้วให้เราทำการยึดสกรูไว้สองตัวก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการทำงาน ต่อจากนี้เราจะเจาะเพิ่มอีกหนึ่งรูเป็นรูที่ห้าเพื่อไว้สำหรับที่จะร้อยสกรูยึดกับไม้แผ่นบน เมื่อเจาะรูเรียบร้อยแล้วให้เราทำการเช็คอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นให้นำไม้แผ่นบนมาวางหงาย แล้วนำไม้แผ่นพื้นที่ติดจานหมุนเหล็กแล้วมาวางคว่ำหน้าลง จัดตำแหน่งไม้ให้ได้กึ่งกลาง ตรงรูที่เราเจาะไว้รูที่ห้าเราจะมาร์กแล้วเราก็จะทำการเจาะ เมื่อเจาะรูแผ่นบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรานำแผ่นพื้นมาวางประกบแล้วค่อยๆหมุนหาตำแหน่งเพื่อที่จะทำการยึดสกรู เมื่อทำการยึดสกรูเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการเช็ค ให้เราทำการหมุนซ้ายหมุนขวาว่าไม้แผ่นบนและแผ่นพื้น เพื่อที่จะดูว่าแผ่นจานหมุนเหล็กทำงานมีปัญหาอะไรไหม ถ้าทุกอย่างโอเค เราก็จะไปติดหนัง พี วี ซี ที่พื้นแผ่นบนกันครับ แผ่นพื้นไม้ของฐานรองทีวีจะมีขนาด สามสิบ นิ้วคูณ สามสิบหก นิ้ว หนังที่จะตัดผมจะเพิ่มมาด้านละหนึ่งเซน เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานผมจะนำกระดาษปอนมาตัด และนำมาทากาว ติดไว้ที่บนแผ่นหนังตามเส้นที่ได้วาดไว้ เพื่อให้ขอบของแผ่นหนังดูหนา พับขอบได้ง่าย และสะดวกต่อการเย็บจักร ต่อไปจะเป็นการทากาวแผ่นหนังเพื่อยึดกับฐานรองทีวี ก่อนอื่นเราต้องมาทำการเช็คดูก่อนว่าหนังที่เราเย็บมานั้นได้รูปทรงตามที่เราต้องการ เพื่อไม่ให้ชิ้นงานเกิดความเสียหาย ให้นำกระดาษดียูสมาปิดในส่วนที่ไม่ได้ทากาว กาวที่ผมใช้จะเป็นกาวสเปรย์ เราจะฉีดสเปรย์กาวลงบนแผ่นพื้นหนัง หลังจากนั้นเราก็จะฉีดบนแผ่นพื้นฐานรองทีวีแล้วทิ้งให้แห้งไว้สัก สองถึงสาม นาที แล้วจึงนำชิ้นงานทั้งสองมาประกบติดกัน เมื่อประกบกันแล้วให้ทำการดึงตกแต่งขอบหนังกับฐานรองทีวีให้เรียบร้อย แล้วทำการเช็ดกาว ในขั้นตอนสุดท้ายผมจะใช้แผ่น พี วี ซี กาว ขนาด หนึ่ง เซนลายไม้ มาติดที่ขอบของฐานรองทีวีเพื่อให้เกิดความสวยงาม ตอนนี้เราก็ได้ทีวีที่มีคุณสมบัติสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งสะดวกต่อการใช้งาน ไม่ว่าเราจะอยู่หน้าบ้านหรือหลังบ้าน เราก็สามารถที่จะหมุนทีวีมาดูได้ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอฝากกดติดตามช่อง phakdeediy ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณครับ